สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 10 สิงหาคม 65 นะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ 2 กับ 4 ก็ 20 22 20 21 22 24 26 27 28 40 42 44 46 47 48 527 471 426 449 แล้วก็ 719 2 ก็ 2 4 4 2 2 5 5 2 2 7 7 2 7 4 4 7 7 5 5 7 นะ ต่อไปเป็นฮั่งเส็งบ่ายประเด็นก็คือ 5 7 กับ 6 5 กับ 8 ก็จับ 7 กับ 6 ให้นะคะ ก็ 70 71 73 76 77 79 60 61 63 66 67 68 578 677 766 689 576 471 นะ จับคู่ก็ 5 7 7 5 5 6 6 5 5 8 8 5 8 5 8 6 6 8 8 7 7 8 นะ 8 5 5 8 นะ ก็จับเช้าบ่ายมาซื้อด้วยกันเด้อ บ่ายมาซื้อเช้า เช้าไปซื้อบ่ายเนาะ จับคู่กันซื้อนะคะ 5 กับ 7 เหมือนกันต่างกันแค่ 2 กับ 4 กับ 6 กับ 8 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ